ดีครับ สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ จากช่อง DTCH นะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest Server จีนย่อนะครับ วันนี้ก็มีตัวละคร return อย่างเจ้าตัวละครอะตอมิกร่าง UR นะครับ ผมก็ กะจะมาสุ่มเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไอดีหลักของผมเนี่ยไม่มีตัวละคร damage ที่มันจะสามารถใช้แบบว่าพวกเคลียร์ผ่านด่านได้แบบมากสักเท่าไหร่แต่คือหลังจากที่ผมก็ดองเล่นมาไอดีนี้ประมาณเกือบ2
この俺にでかい態度。
เดือนครึ่งครับ ก็ในสุดก็เก็บตัวดำพร้อมที่เรียบร้อยในการสลับในการจะ เปิดตัวละครอย่าง Atomic UR เนาะซึ่งมันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเออชอบแล้วก็เท่มากเลยครับ ส่วนสลับ skill อะไรต่างๆ ผมมองว่า มันก็ค่อนข้างใช้ได้นะ คือมันเป็น damage AOE ด้วยครับเนาะมันก็ไม่ใช่ AOE มันเป็น damage สามแถวนะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แล้วก็มีติดบวกขยี้พิเศษด้วยนะครับผมมาเราก็มีตั๋วดำอยู่ที่ 190 ใบผมก็จะทำการเปิดนะครับจนกว่าจะได้นะ ซึ่งคิดว่าน่าจะไปได้สวยเนาะไม่ได้คิดอะไรมากเกินไป โอเค จะไป roll แรกนะครับ ของตัวจีนย่อจะไม่มี cutscene นะ ก็ค่อนข้างจะดีนิดนึงนะครับเนาะขี้เกียจกด skip ข้ามก็คือต้องมองอ่านแต่ข้อความข้างบนแล้วกัน โอเค roll 2ตึบตึบ เงียบๆนะครับ ถ้า10 roll ก็ได้อะตอมิกร่างแรกมาแล้วกันเนาะ โอ้ roll 3นะ ผ่านไป30 roll แล้วครับ ยังเงียบๆอยู่ <laughs> คือได้หินก่อนก็โอเคเลยเอาจริง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย40 roll พระเจ้า40 roll เฮ้ย40 roll ได้ลูกแก้วแล้วอะ เอาละเหลือแต่หินแล้วจังหวะนี้ ได้ร่างนั่นแหละร่างแรกมา เอาแทงคอปมาสเตอร์ <laughs> ว่าไงเนี่ย
ま、今は目の前の敵に集中か。
โอเค rate โอเคอยู่นะสำหรับผมคิดนะคือ rate โอเคมากเลยได้ทั้งหินได้ทั้งตัวละครแต่ตอนนี้เราขาดแค่ร่างแรกอยู่นะ โอเค ปาไปเปิด70 roll นะครับผม ประมาณ roll ที่70 80เนี่ยน่าจะมีอะไรดีๆออกมาแล้วกัน ตึบตึบตึบ ไม่มี80 roll นี่เราได้อะไรบ้างเนี่ยแป๊บนึงนะขอเช็คของก่อน ในร่างแรกเราขาดหิน อีก3หินนะครับ โดยประมาณเนาะถ้าดูจากอ๋อ แต่ถ้าจะไม่ผิดโอเคเราไม่มีลูกแก้วเรามีแต่เศษ ไป ขาดลูกแก้วขาดหินนะครับ ลูกแก้วหรือหินก็นั่นแหละ ขาดอีก3เม็ด โอ้หมุนติ้วๆเลย โอเคสวย เฮ้ยผมว่าคุ้มนะ คือมันได้หิน ออกก่อนแบบ หลักประมาณ100 โลแรกเลยผมออกตอน40อ่ะโหคุ้มมากเลยจริง ได้มา1หิน2หินโอเค โลต่อไปเราได้3หินแต่ถ้าโลต่อไปนี่เราได้หินอีกโหน่าจะดวงดีมากเลย140 โลนี่กำลังดีนะ ตึ๊บตึ๊บ ปิดพื้นไป โอ้อันนี้น่าเป็นร่างแรกมาครับ
アトミックザ俺に切れないものはねえ。
โอเคว่าแล้ว โอเคราคาอีกหินหนึ่ง ขออีกหินหนึ่งได้ไหม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คือขายหินหนึ่งใช่ไหม ต้องเช็คดูหลายๆรอบอะคือไม่อยากเสียดายของว่าเท่าไหร่1อ่ะ2 3โอเคเราขาดอีก1ก้อนนะถ้า150โลนี้มาผมว่า แจ่มไปเลยกูดเลย ขอหินปลุกตื่น หินปลุกตื่น มีหวังว่าจะการันตี <laughs> เป็นไปได้นะ เปิดไป160แล้วครับดูทรงน่าจะการันตีอ่ะ <laughs> พอเราขาดหินแค่หินเดียวอ่ะ มา170นะครับ อ๋อ เฮ้ย170กำไรอยู่นะกำไรอยู่10นะครับ โอ้ เอาเรื่อง <laughs> ผมเปิดไป170โลอ่ะก็คุ้มนะจริงเหลือตั๋วดำไว้20ใบนะเนี่ย พอดีเลย มันก็แอบเกินนิดๆนะแต่ว่า
この俺にでかい態度さえ取らん。
ผมก็คุ้มอยู่ดีอ่ะ
俺は強者しか認めねえ。
มา เป็นอะตอมล่าง UR หรือว่าจริงๆมันเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนคือเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกเลยที่ผมเปิดกาชาครบ180ใบเนาะจากเมื่อก่อนที่ผมก็เล่นๆแล้วเลิกๆนะครับ มา อย่า ยกพื้นยกพื้นมา ตึ๊ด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  ปิ้ว ชึบชึบอ๋อมันเป็น skill หมู่เนาะมันใช่ LE เอ้ยมันไม่ใช่แบบ ตีสามแถวผมคิดว่ามันตีสามแถวไงตอนแรก สวยงาม เดี๋ยวขออนุญาต cap เก็บไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ สวยงามเนาะ โอเค ซึ่งผมก็จะเอาตัวละครอะตอมิกร่าง UR เนี่ยมาแทนที่เจ้า คือผมมาจัดเซฟผมจัดตัวละครแล้วว่าผมจะปั้นอะไรนะครับเนาะ ก็ ประมาณทีมผมก็จะคงประมาณนี้แล้วกัน นี่ก็แค่ประมาณนี้เลย ก็คือเหมือนเราเน้น damage อยู่แค่2ตัวละครนะครับผมนะประมาณนี้ ตอนแรกว่าจะใส่ทับมาแทน ราชาน้ำฟ้า แต่คิดว่าออก skill เยอะมากก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่า damage หลักๆมันก็มีน้อยอยู่ครับ เพราะนั้นเราก็ใส่ damage ที่มันพอจะเล่นง่ายไปดีกว่า อาจจะเป็นแบบสลับเป็นอย่างนี้ก็ได้เนาะอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ยืนแท้ถึกแล้วกัน ยืนหนาๆหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งของผมก็รีผมก็จะรีของแฟลชประกายแสงแล้วกันเนาะมาใช้งาน
俺には普段から怪人駆除。
เดี๋ยวไงถ้าผม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอีกนิดนึงผมอาจจะมาทดสอบใช้ skill แล้วกันนะครับ คือรีวิวตัวละครประเภทของ UR ในร่างนี้นะครับของตัวละครใหม่อะตอมนะครับมันเป็นตัวละคร return แล้วครับของเซิร์ฟเวอร์จีนยอนนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เปิดไป170ใบก็ แอบเกลือไหมผมมองว่ามันก็ไม่ได้เกลือมากนะเหลือตั๋วดำอยู่ประมาณ20ใบตามจริงถ้าตีการันตี180ใบผมเหลือตั๋วดำประมาณ10ใบผมว่าคุ้มนะเอาจริงแต่ถ้ามีงบนิดนึงก็เปิดเป็น passive 2ก็ได้แต่ผมก็จะไม่ได้ passive 2ทำอะไรได้นะครับเนาะประมาณคลิปนี้ก็มีเพียงแต่ประมาณเท่านี้ครับใครที่ เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนย่ออยู่ก็ลองมาพูดคุยกันได้ว่าคุณได้ทำการเปิด return ตัวละครอะตอมิกไปหรือยังนะครับนะยังไงก็อย่าลืมครับติชมได้ครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนี่ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ